สวัสดีครับพบกับ Hobby Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราในในที่สุดนะครับผมเราก็ได้ทำคอนเทนต์ต่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะผมไป เดินเล่นแถวเอ่อ ซี เจ นะครับผมก็ไปเจอ นะฮะก็ เพิ่งนึกได้ว่าเออเอ่อตัวนี้นี่สินค้าตัวนี้นี่วางจำหน่ายใน ซี เจ นะฮะเพราะว่าในเซเว่นอ่ะวางแล้วแต่ว่าวางแบบแยกแยกแยกเป็นซองเล็กๆนะฮะก็เลยไม่มีการ์ดแถมถามพนักงานแล้วก็บอกว่า ไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่หือไม่อืออะไรเลยจนเป็นเจอ ซี เจ เนี่ยเขาขายเป็นเป็นเป็นแพ็คนะแพ็คหนึ่งก็ตกห้าสิบห้าบาทนะครับผมได้มานะครับก็ได้ทำคอนเทนต์ต่อนะครับผมก็ผมก็จัดรถฮอกไกโดมิลมาสองซองเอ้ยสองห่อใหญ่เลยนะฮะเอาละฮะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็จะมาแกะเลยดีกว่านะฮะเพราะว่านี้ผมแกะกินเฉพาะขนมไปแล้วสองซองอ่าไปแล้วถุงหนึ่งนะเอาอ่าซองที่แกะไปแล้วมาก่อนนะครับผมว่า มันจะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ก็อันนี้นี่ก็คือดูแบบยากนิดนึงนะฮะก็ แต่หลักๆนี่ผมเจออ่า ที่เป็น ของ อ่าอะไรนะของไอ้ที่แบบมันมีมันมีให้เลือกด้านหลังนะฮะก็ที่จะเป็นโฮโลแกรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์สี่สิบเจ็ดที่ผมมีแล้วทั้งนั้นเลยนะฮะอ่าแต่นี่คือมันดูฉีกแนวหน่อยนะฮะอาจจะไม่อาจจะไม่มีอ่าการ์ดอ่าเลเซอร์หรืออะไรประมาณนี้นะนะฮะก็ เอ่อ เป็นเอ่อการ์ดเบอร์สามนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีอ่าการ์ดเลเซอร์หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองแกะดูเลยดีกว่า มันจะมีครบไม่ไม่หรอกนะฮะว่าสิบสอง สิบสองใบ อ่ะโอเคซ้ำนะฮะอันนี้ โอเค ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สามรู้สึกว่าจะมีแล้วนะครับเบอร์หนึ่งไม่ต้องพูดถึงนะฮะมีแล้ว เบอร์สองอันนี้ สิบหก ห้าสิบ ห้าสิบนะเอออันนี้ได้ได้การ์ดใหม่นะฮะ เป็นเบอร์สิบสอง นะครับผมเป็น อ่า มิราดนะครับผมก็พลังโจมตีนะฮะ เจ็ดสิบแปดนะฮะแล้วก็ป้องกันอ่า เจ็ดพันแปดร้อย นะฮะอ่าพลังป้องกันนี่ อ่า หกพันสองร้อย นะครับผม อันนี้เบอร์สิบไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ ก็จะเป็นการ์ดที่ผมคิดว่าผมยังไม่ได้นะออโตบอทนะฮะเป็น อ่าบับเบิลบีกับมิราดนะครับผมก็พลังโจมตีนี่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะฮะ นะฮะแล้วก็ป้องกันนี่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะฮะ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ ว่าได้ซ้ำหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูตอน checklist อีกทีหนึ่งนะครับ อาร์ ซี แบบที่สิบเอ็ดนะครับผมแต่พวกไอ้หลักหลักหลักยี่สิบเนี่ยการันตีแน่นอนว่าผมยังไม่ได้นะฮะ ลองดูนะครับ อ่าต่อไปห่อต่อไปเลยนะฮะไม่ พูดพร่ำทำเพลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะ รู้สึกว่าจะได้ ไม่ซ้ำนี่ค่อนข้างจะน้อยนะ อ่ะ อันนี้ก็การันตีแล้วนะฮะว่า ซ้ำหนึ่งใบนะฮะสิบเจ็ด นะ โอเค นะครับอันนี้ก็จะซ้ำไปแล้วหนึ่งใบนะครับผม อ่ะอันนี้ก็ซ้ำแน่นอนนะครับผม โอเคอันนี้เบอร์ที่หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะฮะซ้ำซ้ำ ซ้ำอันนี้เบอร์สี่ได้แล้วนะครับอ่าอันนี้เบอร์ห้าเหมือนว่ายังไม่ได้นะเป็นเป็น อ่า Optimus Primal นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเช็คดูทีหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยลงรายละเอียดนะ Airazor Airazor เบอร์เบอร์หกคิดว่ายังไม่ได้นะครับ โอเค นะแล้วก็ Rhinox ไม่รู้เอ่อน่าจะได้กันแล้วล่ะอันนี้สองใบตัวเล็กนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็แบบใกล้สองตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำ checklist กันเลยดีกว่านะครับผม list กันเลยนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะฮะเอ่อหลักเอ่อตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนี่ย ยังไม่มีสักใบเลยนะยังยังไม่หลุดมาให้เห็นเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยคือมีแล้วนะครับผม อันนี้คือเบอร์ที่ สามสิบเอ็ดนะครับผมนะฮะเพิ่งเพิ่งออกนะครับผมก็ให้ดูไปแล้วเนาะ นี่นะฮะ สามสิบเอ็ด นะฮะสามสองแล้วก็สามเก้านะครับผม อันนี้เบอร์สิบนะครับผม มีแล้วนะครับผม อันนี้มีแล้ว อันนี้ อ่ายังไม่มีนะครับผมเบอร์สิบสองนะครับผม อ่าอันนี้นะฮะก็ โจมตี เจ็ดพันสองร้อย นะฮะป้องกัน อ่าไอ้เจ็ดหมื่น เอ่อ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับผม หกพัน ป้องกันก็ หกพันสองร้อย นะครับผมฮะ เบอร์สิบสองนะครับ อ่าอันนี้ อ่าเบอร์สองมีแล้วนะครับ เบอร์สิบอ่า สิบหกมีแล้ว อ่าสิบห้ามีแล้ว เบอร์หนึ่งมีแล้ว นะครับเบอร์สามมีแล้ว สิบสองได้แล้วนะครับผมสี่สิบหนึ่งได้แล้วนะครับผมเบอร์เก้ามีแล้ว เดี๋ยวถึงไหนแล้วเนี่ยมันจะวนไหมเนี่ยจิ๊ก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 โอเค อ่ะอันนี้ มีแล้ว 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 มีแล้วโอ้อะไรเนี่ยมีแล้ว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 นะฮะก็ สรุปนะฮะได้ไม่ซ้ำ แค่สองใบนะครับ ตรงเบอร์สามสิบเอ็ดกับเบอร์สิบสองนะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะเกลือซะเยอะนะครับผม เอาละครับเมื่อกี้เฟลไปนะฮะได้แค่สองแบบที่ไม่ซ้ำนั่นไหนๆก็นะฮะไม่อยากไม่อยากให้คลิปสั้นเกินไปนะฮะเรามาลุ้นกันอีกแพ็คนึงเลยดีกว่านะครับผมอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเราก็จะ อ่า เปิดซองกันเลยนะครับ อ่ะ อ่ะปึ๊บ โอเค เปิดแล้ว นะครับผมอันนี้ เท่าที่เห็นนะฮะอ่าใบแรกใบนี้นี่ไม่น่าจะซ้ำนะ อันนี้อ่าประเมินด้วยสายตาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนดูดูกันคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ค ทีละ ทีละนั่นนะฮะทีละ อ่ารู้สึกว่าจะซ้ำไอจะไม่ได้ซ้ำนะอ่านี้ใบแรกใบที่สอง ใบที่สามอ่านี่ได้อ่า แม็กซิมอลด้วยนะฮะ รู้สึกจะไม่ซ้ำเยอะนะ คิดว่านะโอ้ อ่ะนะครับประเมินด้วยสายตาแล้วนะครับผม อันนี้ รู้สึกว่าจะได้เลเซอร์ใบเดียวฮะ เดี๋ยวนะเลเซอร์การ์ดอ่า ได้สองใบไม่ซ้ำด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
A few moments later.
เอาละครับมาดูกันนะฮะวันนี้เราจะได้หลักที่ ยี่สิบแล้วนะฮะยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบแล้วนะฮะแต่ว่าเรามาดูใบแรกก่อนนะฮะนั่นก็คือ อาร์ ซี นะฮะ อาร์ ซี นี่ก็จะเดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่า เออ อ่ะ อาร์ ซี นะครับผม ก็ โจมตีนะฮะ ห้าพันเก้า นะครับผมอ่าป้องกัน ห้าพันห้าร้อย นะครับผม นะ ก็เป็นหน้าแบบใกล้ก็จะเห็นดีเทลชัดขึ้นนะก็สวยดีนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น แบบที่ ยี่สิบสามนะครับผม นั่นก็คือชีตอนะครับผม อ่านี่นะฮะยี่สิบสาม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกนี่ก็คือเนี่ยนะฮะรวมเป็นออโตบอทนะฮะ ก็เกือบจะครบทีมเลยนะขาดแค่อ่าสตาร์โตสเฟียร์กับอ่าวิวแจ็คนะครับผมพลังโจมตีนะฮะอันนี้เป็นหลักแสนนะสามแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งอ่าไม่ไม่สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะกับสองหมื่นอ่าป้องกันนี่ก็จะสองหมื่นเก้า พันเก้าร้อยนะครับผมอ่า แล้วก็ต่อไปนะฮะ ก็เดี๋ยวผมฉีกเลยแล้วกันเนาะ ที่ไม่ซ้ำอ่ะอันนี้ก็จะเป็นออโตบอทอีกภาพหนึ่งนะฮะเป็นออฟกับบับเบิลบีนะครับผมก็โจมตีนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับป้องกัน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่ะยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยังไม่มี สามสิบนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับก็มาที่หลักสุดท้ายนะฮะก็คือหลักของตั้งแต่สามสิบถึงสี่สิบนะนะฮะเอ้ยสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบแล้วก็สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบนะครับผมอ่ะเราก็จะได้ไอ ห่อนี้นี่คือผมจะได้ไม่ซ้ำเยอะมากเลยนะฮะถือว่าเจ๋งอยู่นะฮะจากที่เฟลเมื่อสองห่อที่แล้วนะฮะอ่ะมาดูใบแรกเลยนะครับผม แบบที่สามสิบสี่นะครับผมเป็นแม็กซิมอลนะฮะก็คืออ่ะโจมตีนี่สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะฮะป้องกันสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะฮะสามอ่าสี่ตัวครบทีมเลยนะ ในหนังเอ้ยเออใช่ใช่ใช่เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเออใช่ใช่อะไรของผมเนี่ย นะฮะก็ปึ๊บอ่ะสามสี่ปึ๊บ อ่ะต่อไปนะฮะ เป็นแบบที่สามสิบห้าต่อกันเลยนะฮะเป็น Optimus Primal กับ Airazor นะฮะ Maximal อ่าเป็น Maximal นะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะฮะโจมตีนะฮะป้องกัน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับผมสามสิบหกต่อเนื่องเลยเป็นคอมโบเลยนะฮะก็เป็น Maximal นะฮะโจมตีนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะป้องกัน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับผม สี่สิบนะครับผมเป็น Maximal เหมือนกันเป็นชีตอกับ กับเอ่อไลน็อกซ์นะครับผม นะฮะโจมตีนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะฮะป้องกัน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพัน เฉยๆอ่ะไม่มี <laughs> แบบที่สี่สิบสี่นะครับ อาร์ ซี นะครับผม โจมตีนะฮะโหตองไอเก้าสี่ตัวเลยคือพลังของการเลเซอร์นี่จะเท่ากันหมดเลยนะ เท่าที่ดูมานะฮะ ประมาณนี้นะครับผมสิบสี่ สี่สิบหกนะครับผมนั่นก็คือโลโก้ Maximal นั่นเองนะฮะพลังก็ไม่ต้องสืบนะฮะ เท่ากันหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ครับก็มาดูผลประกอบการกันนะครับว่าได้ไปเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่าได้มาเยอะเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อกี้ มหาศาลเลยนะครับผมก็เหลือแบบที่ยังขาดอยู่นะฮะทั้งหมดสิบหกแบบด้วยกันนะฮะก็ถ้าตามอยู่นี่ก็น่าจะครบไม่ยากนะจำนวนแบบมันกลางๆไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไปนะฮะ นะฮะก็ hobby nerd คลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับตามคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ YouTube นี่จำกัดการ การมองเห็นพอสมควรเลยนะครับผม hobby nerd คลิปนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้นะฮะไว้พบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้สวัสดีครับ